เสียงไม่ฟังเลย
ไม่อยากเป็น
จังละคือแม่ห่างเต็มตาลองกันได้มาเป็นคนก็ก็หน้าตาก็ดีแต่มีเสน่ห์รีบบอกจะบอกเรื่องเลยเขาออกเอาไปล้ออะไรไงกัน
ของคนเดินก็ปล่อยให้น้องมาได้ไงกัน
ใจของใจและก็รู้ว่ามันคือใครบอกได้และก็นาไปนาบังพวกมันลายดีไม่ห่างมัสนีดีกว่าสาวๆน้ำเรียนรอเดี๋ยวตัว รอไอ้คือต่อเจ้านั่นละสาวไม่ห่างคนตามเขาแทงเลยเคยมีแฟนแต่ตามธรรมดาเกินแล้วเคยเคยแฟนเคยบอลมาก่อนไม่ห่างหาหายห่างจะไปก็ได้น้องเลยไอ้เลยไม่ห่างคนไทย ใจก็เก็บไว้ได้พูดได้คุยเราสุยสุยเราสุยสุยเรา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 
โอ้สุดยอด
เดี๋ยวเดี๋ยวเตรียมตัวเลย เอายัง
ท่านเดียวท่านเดียว
เอายังไง เดี๋ยวเต้าเป็นบอกคนหน้าไปพี่เต้าอีกรอบนึง
นางเอกเรา
เตรียมตัว เราสุยสุย
เราสุยสุยสาย
เรา เรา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  สุดยอด เราสุยสุยนะชวนผู้ผู้ได้นอนได้ยินถึงเพลงไม่ห่างก็ได้ห่างคือกระทองสงการจะคงมาพอพี่นี่นอนก็เลยนิยม
นิยมนิยมพี่แสนนิยม
อยากเมียอยากเมียอยากเมียอยากจอดคนสะสมไม่ห่างสะสมคืนในลาแก้วมาเรื่องนี้นะที่ผ่านมาไม่เป็นปัญหาใดๆเลย เอ้ยโอ้สาวแม่ห้างนักกีฬาที่ดีที่เดินดูอาหารนักเรียนสิ่งที่ต้องการถึงต่อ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 เรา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 
พ่อจูสาว
เล่าดีๆนะนะจะเป็นเสียหน้าเสียตาเราไปเล่าที่สอง
อย่าอย่าเป็นทรงคนไม่หอไม่หอไม่เดาไม่เห็นหรอกเอา
เอาเตรียมตัวเฮ้ยถึงจอถึงจอถึงจอจอจอถึงจอถึงจอถึงจอ ลา
ไป
ปีนี้มันเป็นมีแต่ลูกของเขาอะคือเราคอยแทนเดี๋ยวเตรียมตัวอย่าง
ปีนี้ปีแรก
อะไรหรอ
อันนี้ปีแรกอีกสิบปีข้างหน้า
เดี๋ยวเตรียมตัวอย่าง
ผู้ใด
พระเอกละครหนังสั้น
นี่ละนี่ละบอลมันแมนบอลมันถือแล้วนะ
เตรียมตัวมาเฮ้ยถึงจอถึงจอถึงจอจอจอถึงจอถึงจอถึงจอ เคยถึงจอถึงจอถึงจอจอจอถึงจอถึงจอถึงเรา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 จังไหนกับบอลเรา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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่แม่มันจะลูกสาวเนี่ย
บ้านไหนก็ต้องเดาต้องยาง
ลูกสาวได้ยินไหมตอนนี้กำลังดังในโลกโซเชียล เดาได้ได้อยากกับเพื่อนแห้งแล้วก็อย่าเดายิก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 
อย่าอย่าเล่าอะไรนะอย่าเล่าอะไรนะอาจารย์ประจักษ์ชัยบอกว่า
อย่าเดายิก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 
โอเค
มาแล้ว
เคยเห็นจอนะ
เขาสิไปลองอีกนานนึงอยู่ที่นาเขา
เคยเห็นจอดูไหมมาไล่คนกำลังสร้างมันบอกรังจังสร้างมันบอกห่างจังกระทอได้น้องเดียวชีวิตกับแม่ฮา อยากเลียอยากเลียอยากเลียอยากจอและรู้ทราบศพแม่ห้างรู้ทราบปากอกเป็นหนึ่งในล้านแล้วแก้วตาเรื่องนี้ที่ผ่านมาไม่เป็นปัญหาใดๆเลย ทำเอ้ยโอละสาวแม่ห้างมีดาบมีดีมีดีดื้อสมอาการตั้งเองสิ่งที่ต้องการน้องเอ้ยถึงจอถึงจอถึงจอจอจอถึงเราถึงเราถึงเรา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  เอ้ยชอบแม่ สาวเสือขาวแม่ เก็บคนมาจากไสนั่น มือแรกนี่เตรียมตัวเลยเลยเจ้า
ไอ้ข้างๆนะซื้อไปข้างๆบอกไอ้ข้างๆกูเรียกเอาข้าง
อันนี้ก็ ไอ้เขาสอบผ่านแล้วได้นี่
ๆอืม
มือแรกเตรียมตัวเด้อเคยถึงเจาะดูไงมาได้คนกระตามสร้างมันบ่ฟังจังสร้างมันบ่ห่างจังกระทอได้น้องเดียวชีวิตกับแม่ฮา
เอาสู้ๆครับสู้ได้ครับผิดพลาดประการใดว่าจะในบทสุภาพว่าจะในบทเหมาะสมเพื่อความสนุกสนานพี่น้องอาพี่ออฟฝากเล็กน้อย
ฝากติดตามพวกเรานะครับหมอลำไอดอลซีซั่นหนึ่งและซีซั่นสองด้วยนะครับมีการมีงานอย่าลืมเอินใส่เอินหาเด้อพี่น้องเด้อฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจรักน้อยแต่ว่ารักพวกเรานานๆก็แล้วกันนะครั
ครับขอบคุณ
บ
สวดๆให้หมอลำไอดอลนะครับพี่น้อง
ครับ พอกันไหมครับ
ไปพอกันอยู่ไสก่อนหลังจากนี้ไปพอกันอยู่ไส
โฟพระนครรัชดากรุงเทพครับผม
เออบ่ไก่บ่ไก่เนาะ
ไม่ไกล
ขึ้นเที่ยงคืนคืนฮอดตีสามกลับเลยมือนี่
เจ้าลูกไข่ขึ้นก่อน
พร้อมกัน
คอย
สาธุ
พอ นะครับผมพบกันที่โคงพระนครเด้อพี่น้องเด้อ
เออ อยากให้ฝาก อยากให้ฝากช่องทางการติดตามแน่ว่าสามารถติดตามทีมงานหมอลำไอดอลได้จากไสแน่
ช่องทางการติดตามนะครับก็คือเพจหมอลำไอดอลแล้วก็ช่อง YouTube หมอลำไอดอลแล้วก็ค่าย New Gen Entertainment นะครับผมฝากไว้ด้วยก็แล้วกันครับ
สวดๆให้หมอลำไอดอลนะครับพี่น้อง ขอบคุณครับ ถืออกถือใจบัดนี้ ไปเด้อไปถ่าก่อนเด้อล่ำถ่าเด้อบัดนี้ นะครับผมมวนบ่พี่น้องมวนบ่ ผู้ใดบาบอล่ะ พ่อฮักน้ำใจข่อยแท้ อันไหนครับ เออนะครับผมความมอนความซื่นมาท่านเหมือนซ้ำนี้นะครับผมอยากสิบอกขออนุญาตแจ้งข่าวสารนิดนึงนะครับผมเลยพี่น้องหลายคนอาจสิว่า